ครับผมสำหรับช่างใหม่ถามมาเราอาสาตอบให้นะครับผมก็มีช่างใหม่นะครับ หรือว่าพี่ที่ออกหน่วยนะครับ ถามเข้ามาว่า ตัวกันขอบนะครับ เราสามารถใช้ตัดได้หรือเปล่านะครับผมนะครับ อันนี้ผมก็มันมีหลายกรณีนะครับ อย่างเช่นแบบว่า ตัวกันขอบที่แต่งฟันลับคมแล้วนะครับ ก็ ไม่แนะนำให้ใช้ไปตัดนะครับ เพราะว่าจะมีฟันเล็กมากเลยนะครับ ตัวกันขอบนะครับ ก็ใช้ตัดได้เฉพาะผมก็ในความคิดของผมนะครับ ใช้ตัดได้เฉพาะที่ยังไม่แต่งฟันนะครับ เป็นฟันเดิมจากโรงงานอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าบางท่านก็อาจจะว่าอีกนะครับ บางท่านก็อาจจะพูดบอกว่า เอ๊ะ ก็ที่เราของเราก็มีแต่ว่าเราก็ใช้ตัดได้นี่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า คนที่แต่งฟันให้นะครับ บางทีบางร้านเขาก็ไม่แต่งให้บางนะครับ ไม่แต่งให้บางก็สามารถใช้ตัดได้นะครับ แต่ว่าก็ยังไงก็ถือว่ากันขอบนะครับ ก็จะมีฟันเล็กอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วนี่ ตัวกันขอบจะมีฟันเล็กกว่าตัวตัดมากเลยนะครับผมนะครับ เพราะว่าฟันตัวตัดจะมีฟันที่ใหญ่กว่าตัวกันขอบนะครับ เพราะว่าตัวกันขอบจะมีฟันแค่เล็กนิดเดียวนะครับ ถ้าเราแต่งฟันเข้าไปอีกนะครับ ก็จะมีความบางนะครับ แต่งทั้งฟันล่างฟันบนนะครับ ก็จะมีความบางมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไปตัดก็ถือว่า ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าท่านไหนที่บอกว่าตัดได้ก็ตัดไปนะครับ แต่ว่าส่วนมากผมก็เห็นมาบ่นทีหลังนะครับ ว่าเอ๊ะตัวกันขอบไม่คมแล้วนะครับ เสียฟันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับที่คำว่าตัวกันขอบ ห้ามใช้ตัดเดี๋ยวจะเสียฟันนะครับ ก็เพราะว่าหมดคมเร็วหรือว่าบางท่าน ถ้าโดนผมแข็งๆก็คือฟันหักไปเลยนะครับ ฟันหักฟัน เศษปลายฟันก็หักขาดไปแบบนี้นะครับผมเพราะว่าเขาได้แต่งมาบางแล้วนะครับ ถ้าเราไปใช้ตัดก็ถือว่า มันเสี่ยงต่อตัวกันขอบเราจะเสียหายนะครับ ต่อฟันนะครับผมก็ว่าน่าจะใช้เป็นตัวตัดสำหรับตัดผมจะดีกว่านะครับสำหรับตัวกันขอบที่แต่งฟันหรือมีเขาแต่งฟันมาให้แล้วนะครับ ก็น่าจะใช้แทนกันแทนมีดโกนจะดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เสียฟันแล้วก็ จะต้องไม่มาบ่นว่า หมดคมเร็วนะครับผมเพราะว่าการทำงานมันผิดรูปแบบนะครับ เขาใช้กันขอบแทนมีดโกนนะครับ หรือว่าแกะลาย แต่ว่าเราไปใช้ตัดนะครับ ยิ่งไถนักเรียนหรือว่าไถทรงราชการนี่ยิ่งไปเร็วนะครับ ผมบอกก่อนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เขาจะแต่งฟันให้เราบางหรือเปล่ามากพี่ๆบอกว่าอยากได้ คมๆกิ๊บๆไม่ต้องใช้มีดโกนนะครับ ผมยิ่งต้องระวังเลยนะครับ ไม่ต้องไปใช้ไถเลยนะครับ ผมถ้าใช้ไถแทนการตัดก็ยิ่งจะ เสียฟันเร็วนะครับผมแต่ถ้าจะใช้ไถจริงๆนะครับถ้าจะเอาตัวกันขอบใช้ไถจริงๆในเนื่องจากที่ว่า ไม่มีความหนักมีความเบานะครับก็กระทัดรัดนะครับแต่ว่าแบตก็อาจจะหมดเร็วกว่าตัวตัดนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะไถจริงๆผมก็แนะนำให้เป็นฟันเดิมจากโรงงานนะครับผมเป็นตัวกันขอบเป็นแบบฟันเดิมที่ไม่ได้ให้ช่างมาจ้างช่างแต่งอะไรแบบนี้ครับก็มาก็ใช้ไถไปเลยครับตามใจนะครับผม แต่ว่าก็จะมีความแบตหมดเร็วอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่า ก็มีเครื่องนะครับเป็นเครื่องเล็กนิดเดียวเองนะครับผมนะครับเครื่องก็จะเล็กนะครับฟันก็จะเล็กก็อาจจะแบตหมดเร็วตามความเล็กนะครับผมก็มันก็จะหมดเร็วนะครับครับผมก็ EP นี้ก็เป็น EP ที่1นะครับแล้วก็เป็นตอนที่1สำหรับ ช่างใหม่ถามมาเราอาสาตอบให้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีคำถามหรือว่าอยากจะถามในเรื่องของการตัดผมหรืออุปกรณ์ตัดผมอะไรนะครับก็แสดงความคิดเห็นด้านล่างลงมาได้เลยนะครับผมก็จะมาตอบคอมเมนต์ให้เป็นคลิปวิดีโอให้นะครับถ้างั้นเราเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งด้วยนะครับผมถ้างั้นเราเจอกันคลิปหน้าครับ